ปอนด์ภูวินทร์ครับกับ
สวัสดีคร
Realme
สวัสดีคั
บ
วันนี้ครับ
รับสวัสดี
ครับผม
ร่วมตัวยังไงบ้างครับ
ครับ
วันนี้ก็อยู่กันในงานเปิดตัว Realme 11 5G กับ Realme 11 X 5G นะครับ
5G กับ X 5G ครับผมใช่
ครับผม
ก็เป็น
เป็นยังไงบ้างได้เห็นดีไซน์แล้ว
โอ้ยจริงๆผมว่าถูกใจตัวดีไซน์มากนะครับที่สำคัญคือมันมีสองสีเลย
ก็ อ่าอ่า
ใช่นี่โชว์ก่อนโชว์
อ่าโชว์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 ของโชว์ของ
นี่โชว์ของ
ครับผม
นี่ก็คือเข้ากับเสื้อเราพอดีเลยด้วย
ก็มีสีทองกับสีม่วงนะครับผมก็ถ้าใครสนใจถ้าใครชอบก็ลองไปดูกันหน้าช็อปกันได้นะครับผมอืม
ครับผม ครับผม ใช่
จาก guest ในวันนั้น
เออมาเป็นพรี
ใช
มาเป็นพรีเซนเตอร์
่
เซนเตอร์
ในวันนี้
คู่กันด้วยลูก
ก็ โอ้ตื่นเต้นมากเลยตอนแรกที่รู้ว่าแบบเฮ้ยเขาติดต่อมาสนใจอยากให้เราเป็นพรีเซนเตอร์แล้วก็แบบเฮ้ยจริงเหรอ
อืม แล้วตอนนั้นเราอยู่ด้วยกันด้วยมันเป็นช่วงที่เรากำลังจะซ้อม
ใช่
fan day กัน
ใช่ใช่
ใช่แล้วเหมือนกับว่าก็อยากมาเป็นพรีเซนเตอร์ก็รู้สึกเป็นเกียรติมากเลยครับ
ใช่ครับผมก็รู้สึกดีมากเลยนะครับนะที่ เขานึกถึงเรา
อืม
ในวันที่ <laughs> ในวันที่เขาต้องการพรีเซนเตอร์แล้วใช่ ใช่
ดีใจดีใจ
ดีใจแหละ
ไม่แต่ดีใจแหละแต่ว่า
อ่ะเนาะ
ใช่
ก็พอยิ่งมันเป็นโทรศัพท์ที่มากันเป็นคู่
อ่า
เออ
เนาะแล้วก็หยิบเราสองคนไปเราก็แบบเฮ้ย เออก็เข้าธีมกันพอดี
เข้าธีมกันพอดีใช่
ก็ต้องเป็นเรา
เป็นเรา
ครับและที่
ผมไม่ได้พูด
ปอน
สำคัญคือนี่ถูกใจมากเมื่อกี้ระหว่างแบบว่ากำลังรอเข้างานก็คือแบบนั่งแบบดูโทรศัพท์แบบตลอดเวลาเลยใส่ซิมเองทุกอย่างเองหมดเลย
เออ
ใช่ คือก่อนหน้านี้เนี่ยเราจะได้มาเป็นแบบเป็นตัว
เออ
demo ครับผมในการถ่ายโฆษณาในการถ่าย KV อะไรต่างๆ
ตัว demo ใช่ครับ ครับผม
ซึ่งผมก็จะได้เล่นกับมันแค่ประมาณ 2-3 ชั่วโมงครับ แต่ว่าวันนี้ผมเอาทุกอย่างมาเลย ผมเอาทั้งเอาซิม ผมเตรียมซิมมา
อืม
ผมเตรียมสายมาเพื่อเสียบเข้า 2 เครื่องแล้วเปลี่ยน contact เข้าผมเตรียมทุกอย่างมาเลยแล้วก็
เดี๋ยว contact เข้าคือทำเสร็จหมดแล้วด้วยเมื่อ
เรียบร้อยครับ เรียบร้อยเสร็จหมดแล้วอยู่ในเครื่องหมดแล้วครับ
ตอบโจทย์เออ
โจทย์วัยรุ่นครับผม
กล้องเครื่องอะไรดีหมดเลยด้านแบบ
คือผมรู้สึกว่ามันตอบโจทย์วัยรุ่นครับคือมันมีความก้าวกระโดดเนาะคือด้วยความที่เราสองคนเคยมีโอกาสได้ร่วมงานแล้วครั้งหนึ่งตอนนั้นก็
แรม
ครับ
จะเป็นรุ่นเริ่มต้นแต่พอเนี้ย
ครับ
เรื่องสเปคเอยเรื่องการซูมเอยคือแบบว่ามันดีมากๆเลยครับ
ครับผมก็ แล้วด้วยราคาของมันเนี่ยมันเป็นราคาที่เรารู้สึกว่าแบบวัยรุ่นอย่างเรามันจับต้อง
จับต้องง่ายใช่
ได้ง่ายจับต้องได้ง่ายมากๆเลยในการใช้โทรศัพท์ครับผมก็เป็นอะไรที่เหมาะมากๆ
ครับ
แล้วก็ส่วนตัวสิ่งที่ชอบคือเป็นเรื่องแบตเตอรี่ครับผมเพราะว่า
อืม แบตเตอรี่ใช่เพราะว่านี่จะเป็นสายแบบว่าอ่านพวกกับการ์ตูนอะไรอย่างเงี้ยด้วยใช่
ใช้ทั้งวัน <laughs> ผมเป็นคนใช้โทรศัพท์ทั้งวันนะผมก็เหมาะมากๆครับ
โอเค
อ่ะ
ฝากฝาก
ฝากหน่อยค่ะปอนด์ภูวินจ๋า
ครับผมก็ขอฝาก
นี่นะฮะ Realme 11 5G
ครับผมแล้วขอฝาก Realme 11X 5G กันด้วยนะครับผมสามารถไปดูกันได้ที่หน้าช็อปนะครับ
หน้าจอใช่ครับหรือแบบว่าอาจจะมี standee เราไปยืนอยู่ให้ถ่ายรูปก็ได้
อ่า <laughs> อาจจะ
อ่ะ
จ้ะ
โอเค
อ่ะคู่เราตอนนี้คืองานค่อนข้างจะรุมเนาะปอนด์ภูวินเราเห็นนะเห็นการทำงาน
ครับช่วงนี้ก็ใช่ครับ
ครับผม
รุม
ครับผม มันก็เป็น cycle ของมันเนี่ยแหละครับผมก็เดี๋ยวอีกสักพักพวกเราสองคนก็จะต้องหายตัวไปกัน
ใช่ หายตัวไปก็คือ
ไป ถ่ายทำ
ไป ถ่ายทำใช่ใช่ใช่
อะไรต่างๆ ครับผม
อ่า
ตอนนี้มันแน่นอะไรขนาดไหนสำหรับคิวเราทั้งอีเวนต์ทั้งมีการถ่ายอะไรด้วยกันด้วย
ครับผม
ปลายปีแล้ว ปลายปีแล้ว
ก็มันเป็นช่วงปลายปีก็
นี่ไง คุณแจ็คเขาบอกว่าปลายปี
ใช่คืออย่างเงี้ยครับผมอย่างเช่นปลายปีที่แล้วเนี่ยของผมจะเป็นช่วงที่ถ่ายทั้งหุ่นพยนต์และเพื่อนนายแค่หนึ่งเดียวพร้อมกัน
เพื่อนนายแค่หนึ่งเดียวใช่ครับใช่
จ้ะ
อ่า
ปีนี้ก็ไม่ต่างกันครับผมก็
ส่วน
เดี๋ยวจะมีอะไรใหม่ๆมาให้ทุกคนได้ดูกันครับ
ใช่ครับ ส่วนของผมก็คือช่วงปีเราก็จะมีเพื่อนนายแค่หนึ่งเดียวกับโคตรเหงาเราสองคนเนาะส่วนช่วงนี้เราก็จะเป็นการเตรียมตัวสำหรับ fan day ที่กำลังจะถึงด้วยครับแล้วก็
ครับ
มีบินไป fan meet ไปเจอแฟนๆที่ต่างประเทศด้วยครับผม
ครับผม
เรียกว่าปีนี้งานรุมเลยก็ว่าได้เลยป่ะคะ
ก็
จริงๆแล้วเราสองคนก็อัดอั้นมานานนะเพราะว่าตอน
จะเรียกว่า <laughs>
นั้นปลาบนฟ้า
เออ
ที่ปลาบนฟ้า on air เมื่อประมาณ2ปีก่อนเนาะเราเจอสถานการณ์โควิดพอดีแต่พอตอนนี้คือสถานการณ์โอเคขึ้นแล้วเราก็ดีใจที่ได้เจอแฟนๆครับผม
ก็ไม่เรียกว่ารุมครับผมแต่ว่าก็มาเรื่อยๆครับผมแล้วก็มาได้อีกเรื่อยๆครับ
ยังรับได้อยู่ไหม
ไม่รุมแต่ว่าเรียกปีทอง
ปีทองแล้ว
โอ้โหไม่ได้พูดนะพี่
เออ มันมีการไปมูตรงมูเตไหมเหมือนว่ากลุ่มของเราอะไรอย่างเงี้ยบอลอ๋อนี่ไง
อ่าใช่หรือเปล่าคุณก็มูเดี๋ยวนี้เนี่ย
คุณปอนเออ เออ
มูฉันมูตรงไหน
มูนะ
ครับ
มูไหมจ๊ะ
ก็จริงๆแล้วคือผมจะเป็นสายที่ค่อนข้างแบบชอบมูครับผมแบบบางทีก็ไปดูดวงบ้างหรือแบบว่าไปทำบุญบ้างเราก็สารภาพตรงๆเนาะ เพราะผมเชื่อว่าถ้าเราได้ทำบุญเนี่ย
อ่า
มันก็จะได้บุญที่ดีครับผม
อ่
จ้ะ
ทำบุญที่ไหนบ้างอะ
า
ที่ไหนมี
โอ้ยคือเยอะมากนะครับ <laughs> ก็
เอาแบบที่
บอกลายแทงหน่อย
บอก
เผื่อ
top top ที่
หน่อย
top top ที่ไปที่แบบขอ
คนจะไปตาม
ผมไป
ได้
เออ
ที่ฉะเชิงเทราครับผม
อ๋อวัดหลวงพ่อโสธร
ใช่วัดหลวงพ่อโสธรใช่ครับตอนนั้นผมจำได้ผมแอบไปขอว่าขอให้เราสองคนได้พรีเซนเตอร์นี่
อ๋อ
โอ้
เอ้ย
แล้วได้แล้ว
นี่พูดจริงๆผมไม่เคยบอกใครนี่ผมพูดที่นี่ที่
แป๊บนึงนะ
เออ
แรก
แล้วบอกเขา
แก้บนเลย
ต้องแก้บอลไหมปอน
ไปว่าจะแก้บนยังไง
ต้องไปแก้บนไหม
ก็
ปอนต้องไปแก้ไหมลูก
ถวายไข่ครับผมแล้วก็ไปถวายเรียบร้อยแล้วใช่
อ่า
ไปแก้หรือยัง
ไปแก้มาแล้ว
เอาไปแก้มาแล้วไปแก้มาด้วย
ไปแก้มาแล้วนี่เราไปแก้มาแล้วนี่
โอ้โห
แล้วพวกวินล่ะคะ
ภูวินล่ะ
มีแบบ
ของผม
มูอะไรกับเขาบ้างไหม
ก็ มีขอมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ได้เป็นการบนนะครับแต่ว่าทุกครั้งที่ไปไหว้พระไปกับพ่อแม่อะไรก็จะแบบเออก็ขอนะครับนู่นนี่นั่น
ขอปกติอะไรเงี้ยไม่ได้บน
ขอปกติใช่ ขอโชคลาภ
ขอโชคลาภ
<laughs> ขออะไรต่างๆนานาครับผม
ครับ
ที่เดียวกันไหมไปที่เดียวกันไหมฮะ
ไปที่เดียวกันครับจริงๆแล้วไปวัดหลวงพ่อโสธรเนี่ยแหละเป็น ที่ที่ผมไปอยู่แล้วประจำทุกปีครับผม
อ่า อ่า งานแน่นขนาดนี้กระทบเรื่องเรียนบ้างไหม
ก็ ครับ
ภูวินยิ้มหวานแสดงว่า
ยิ้มหวานแสดงว่ามันต้องมีนิดนึงใช่ไหมลูก
เออ
ก็นิดนึงครับผมมันก็ มันเป็นเรื่องการแบ่งเวลาครับมันก็ต้องแบ่งกันให้ถูกแบ่งกันให้ตามระดับความสำคัญของมันซึ่งก็พยายามทำให้มันอย่างดีที่สุดอยู่ครับก็
ครับเรื่องการแบ่งเวลาสำคัญใช่ครับ
ประคับประคองทั้งสองอย่างอยู่แต่โชคดีด้วยความที่ว่า พอมันปีสี่แล้วเนี่ยของผมมันไม่ได้เป็นงานแบบที่จะต้องคอยมาส่งอาจารย์เรื่อยๆครับผมมันจะเป็นโปรเจกต์ที่เขาสั่งทิ้งไว้แล้วก็ค่อยไป
ใช่ใช่
present ทีเดียว
อ่า
ตอนปลายเทอมครับผม
ครับ
เราก็ค่อนข้าง balance งานกับเรียน
เรียนได้
โอเค
ก็พอได้อยู่ครับ <laughs> ไม่อยากจะแบบบอกว่าแบบเอ้ยทำได้ดีเพราะว่า ถามว่าเราทำได้ไหมเราก็ทำได้ในระดับหนึ่งแต่ว่า มันก็สุดความสามารถของเราตอนนี้เหมือนกันครับผม
จริงๆแล้วทำได้ดีตลอดครับเพราะว่าสมัยช่วงหนึ่งที่เราได้ไป safe house เนาะเราก็เห็นเนี่ยเอาคอมพิวเตอร์ไปทำงานใช่ตอนนั้น
<laughs>
เออ
อ่ะพูดถึง
อ่ะ
fan day หน่อย
วันเดย์
ครับ
อ่า
ครับผม Fan Day นะครับผมวันอาทิตย์นี้แล้วนะครับก็คือเราสองคนคือตื่นเต้นมากผมกับภูวินก็คุยกันตลอดว่าแบบเออเนี่ยจริงๆแล้วมันเหมือนเป็น first fan meeting ของพวกเราสองคนครั้งแรกใน Bangkok ด้วยใช่ก็จัดเต็มแน่นอนครับผมก็ตอนนี้บัตรยังเหลืออยู่นะครับก็ไปจับจองกันได้นะจ๊ะ
ใช่
เออ
ครับเพราะจริงๆแล้วเนี่ยถ้างานไม่ได้ชื่อ GMMTV Fan Day
เออ
งานจริงแล้วจะต้อง ถ้าเป็นจัดแบบมีเดียวเนาะเพราะเมื่อวานเราได้มีการ
จัดแบบมีเดี่ยวใช่
run through แล้วพี่ถาพูดคำนี้ว่าจริงๆแล้วงานนี้มันคือปอนด์ภูวิน First Fan Meeting in Thailand ดังนั้น
first fan meeting in Thailand
ครั้งแรก
ก็พวกเราสองคนก็
ก็
กดดันเลย
กดดันเลยจริงๆแล้วพอมันจัดในประเทศเงี้ยเรารู้สึกแบบตื่นเต้นมากกว่าที่อื่นนะเพราะว่ามันเหมือนเป็นบ้านเกิดของพวกเราครับผม
ใช่เราก็ไม่อยากทำให้คนอื่นแบบคนที่มาดูผิดหวังเนาะ
เออ
ก็ทำกันให้เต็มที่ครับ
จัดหนักจัดเต็มขนาดไหนคะ
โอ้โหผมก็ spoil ไปเยอะอยู่นะครับผมในแบบว่าในรายการอะไรเงี้ยจริงๆเราก็เหลือแค่ประมาณ4วันป่ะตอนนี้
เออ
สาม
3 วันใช่เหลืออีก3วันเองนะครับผมก็
สามวัน ตอน
อดใจรออีกนิดเดียวรับรองว่าทุกคนจะสนุกแน่นอนครับผม
ก็เนี่ยวันนี้เราก็ วันซ้อมของเรา
ก็ต้องของเรา
<laughs> แต่ว่าจริงๆแล้วเดี๋ยวเราสองคนก็เตรียมตัวซ้อมเข้าหอกันครับจริงแล้วเมื่อวานได้เข้าหอไปแล้ว1วัน
ใช่
ก็เดี๋ยวเตรียมตัวกันเรื่อยๆครับ
ครับผม
พอได้ run through วันนั้นเรารู้สึกว่าแบบวันจริงเราจะโชว์ออกมา power ขนาดไหน
โอ้โหขนาดคือตอนนั้นผมจำได้ตอน
อืม
run through เนี่ยคือมันจะตื่นเต้นอยู่แล้วเพราะว่าถึงแม้ว่าจะยังไม่มีคนดูอย่างเงี้ยแต่เราพยายามจำลองภาพเหตุการณ์ครับผมคือทุกครั้งเวลาเราสองคนได้แบบว่าขึ้นคอนเสิร์ตอย่าง
ใช่
LOL หรือ Free Fan Fun ที่ผ่านมาเนี่ยคือเวลาที่ทุกคนมาคอยเชียร์คอยกรี๊ดเนี่ยคือแบบมันแบบ energy มันแบบมันพุ่งขึ้นแบบสุดๆมาก
ใช่แต่ก็ต้องบอกว่าตอน run through เนี่ยเราก็แอบคุยกันรู้สึกแบบเฮ้ย มันแห้งๆมันขาดอะไรสักอย่างแล้วเราได้มาพบคำตอบว่าด้วยความที่มันเป็น fan meet แล้วมันไม่ใช่คอนเสิร์ตที่มัน
ครับผม
run ยาวเพลง
ครับผม
แล้วมันมีช่วงที่เราต้องพูดคุยกับคนดูเยอะ
คุยคนดูใช
พ่อมันขาดคนดูตอนนั้นอ่ะ มันเลยรู้สึกแบบมันแห้งๆนิดนึง
มันแห้งๆนิดนึงใช่ครับ
ซึ่งผมรับรองว่าวันจริงนี่สนุกแน่นอนครับผม
สนุกแน่นอนบอกเลยว่ากิจกรรมคือทุกคนชอบแน่นอนครับผมช่ำๆเลย
ช่ำๆ ช่ำๆ
นะฮะ
อ่ะอัปเดต
แต่มี
ถึงแฟนมีตที่ต่างประเทศ
ที่ฮ่องกง
ที่บอกว่าได้วาง
หน่อยยังไง
โก
แผน
ยังไงครับยังไง
<laughs> ก็ครั้งที่แล้วเราก็โดนพายุไต้ฝุ่น
เออเป็นหนึ่งผู้
ครับผมใช่
เป็น
ประสบภัย
สกัดฝัน
ครับ
ของพวกเรานะครับผมแล้วก็เกาหลีก็โดนสกัดฝันไปเหมือนกัน
ใช่
ครับผมก็
ก็
พยายามไปแก้ตัวครับ
แก้ตัว
ใช่ก็ อะไรนะครับ
เคาะวันหรืออะไรที่แน่นอนเรียบร้อย
ของเกาหลีเคาะวันแล้วครับเป็นวันที่28
อ่า
ใช
ตุลาคม
่
ครับผมส่วน
ใช่
ฮ่องกงก็เคาะวันแล้วเหมือนกันแต่ว่าเราก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันว่าวันไหน
เหมือนกันใช่ครับ แต่ก็ต้องรอดูสถานการณ์ด้วยใช่ครับแต่ว่ายังไงเราก็อยากจะรีบๆไปเจอแฟนๆเนาะอยากจะให้ความสุขกับพวกเขา
ใช่ครับผม ใช่อ๋อแล้วก็มีแฟนมีตที่โอซาก้าที่ประกาศแล้ว
โอซาก้าด้วยใช่ครับ
เดือนพฤศจิกายนนะครับผมและที่ไทเป
ครับผม ใช่ใช่
เดือนธันวาครับผม
เดือนธันวาครับผม
อ๋อ
วันเดียวกับบิว จบ อืม
ประกาศวันไหนนะครับ
ประกาศแล้ว
ไม่เป็นไรครับ ฝากติดตามกันทาง
ตาม <laughs> นี่
ช่องทาง Instagram ของทั้ง GMMTV และของเราสองคนนะครับ
แต่เร็วๆนี้เดี๋ยวพวกเราจะมี GMMTV Fan Fest in Japan อีก
เออ
โอ้โห
ไป
ก็คือบินเป็นนกครับผม
ไป
พวกเราเป็นสินค้า
เป็นนก
export
<laughs>
เออความพิเศษหรืออะไร special อะไรจะไปฝากแฟนแฟนคลับที่ต่างประเทศเรามีเตรียมอะไรไว้ของเราไหมครับ
คือแน่นอนอยู่แล้ว งานแต่ละงานเนี่ยมันมีความพิเศษของมันแล้วเราสองคนเวลาไปแต่ละประเทศก็จะเตรียมโชว์
เตรียมโชว์ใช่เตรียมกิจกรรมเตรียมเกมใช่
เตรียม หลายๆอย่างเตรียมกิจกรรมที่มันเหมาะกับที่นั้นๆเหมาะกับเมืองนั้นๆซึ่ง
ครับ ครับ
ก็บอกไม่ได้อีกว่าจะเป็นอะไรก็ต้องไปดูกันที่ประเทศนั้นๆอีกครับผม
เป็นอะไร
แต่มันจะมีไฮไลท์เรื่องภาษาอะไรอย่างเงี้ยแต่ละประเทศอะไรอย่างเงี้ยเราเตรียมคำพูดไปไหมอะไรอย่างเงี้ย
ก็เตรียมทุกครั้งนะครับผม
เตรียมทุกครั้งครับคือผมจะเป็นคนค่อนข้างอินกับภาษามากอย่างตอนนั้นผมไปญี่ปุ่นผมก็จะพยายามฝึกญี่ปุ่นเราไปเวียดนามเราก็ฝึกเวียดนามเราไปอินโดเราก็ฝึกอินโดครับผมก็นิดๆหน่อยๆครับผมอย่างก็บอกรักใช่ไหมครับ
มากครับ
อ่ะ
ภาษาญี่ปุ่นก่อนเลย
ญี่ปุ่นก่อนเลย ญี่ปุ่น
ไอสเตลูครับ
เออเกาหลีเอาเกาหลี
Set up เหมือนเดี่ยวไมโครโฟนเลย
เกาหลี เกาหลีเกาหลี사랑해นะจ๊ะ
อ่าอินโด
Aku cinta
อ่ะแล้วภาษาไทยอ่ะ
รักนะครับ
เอ้ย
พี่แจ๊คคือยิ้มแล้วเนี่ยเดี๋ยวเนี่ย ใส่หัวด้วยเขินแหละเขินแหละ
เออ ภูวินเราก็ได้แบบอันนี้หรือเรายก step up level ขึ้นไปแบบ
เนี่ย แล้วสักหน่อยสักหน่อยสักหน่อย
speed ไปเลย
อ๋อ
native speaker
เออ
ไม่พูดตรงนี้ดีกว่าครับผมเดี๋ยวคนอื่นเขารู้หมดว่าเรารู้อะไรบ้าง
เอาไป
เออเนี่ยลองไปพูดใน fan day ไง
ใช่
เออ
ใน fan day
เราไปพูดใน Fan Day ครับผม
เอาให้ฝากหน่อยครับสำหรับผลงานของเรา fan meet อะไรใด
ครับผมก็ ยังไงก็ฝากติดตามผลงานพวกเราทั้งสองคนด้วยนะครับผมใน fan day ที่กำลังจะถึงแล้วก็เรียวมีด้วยครับ
โอเคขอบคุณ
ๆอ่ะโอเคขอบคุณครับช่วงนี้เรา
ขอบคุณครับขอบคุณ